เปิดหน้าใหม่ ไทธนาวุฒิ หล่อจนเพื่อนแซว มึงเป็นใคร ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเสริมความหล่อครั้งแรก สำหรับนักร้องดัง ไทธนาวุฒิ ชวธนาวรกุล เจ้าของผลงานเพลงฮิตติดหูหลายเพลง ล่าสุด ไทธนาวุฒิได้ออกมาเปิดเผยว่า เมื่อก่อนต้องใส่แว่นตาดำขึ้นคอนเสิร์ต เนื่องจากมีปัญหาใต้ตาดำ หนังตาด้านขวาตก ทำให้ตนเกิดความรำคาญ เพราะต้องขยิบตาตลอดเวลา อีกทั้งยังส่งผลต่อการมองเห็นที่ทำให้เห็นแค่ครึ่งหนึ่งและทำใจอยู่นานจนเกือบจะไม่ไปทำแล้ว ไม่ได้กลัวเรื่องเจ็บตัว แต่คิดว่ามันจะสมบูรณ์ไหม เพราะมันเกี่ยวกับตา กลัวผ่าออกมาแล้ว ตาสูงข้างหนึ่ง ตาต่ำข้างหนึ่ง แต่ตอนนี้เริ่มยุบแล้ว ตอนนี้ใต้ตาดำมากเลย อยากได้ตากลับคืนมา ให้มองเห็นไม่ต้องขยิบตาตลอดเวลา และให้ไม่รำคาญอีกอย่างก็คือ อยากให้ตาหายดำ และถึงแม้ว่าตอนนี้ผลจะออกมายังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเพื่อนๆเห็นภาพของไทธนาวุฒิผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ยังอดแซวขำๆว่ามึงเป็นใคร